สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ พี่นางสาวสุนิสาสันสม วันนี้พี่จะพาน้องๆไปรู้จักกับสาขาพี่ไปกัน ไม้ดอกไม้ประดับเรียนรู้ตั้งแต่กระบวนการเริ่มต้นจนถึงการเก็บผลผลิต แปรรูปเป็นอาหารและจำหน่าย ซึ่งดอกไม้หลายชนิดสามารถรับประทานได้ ผลิตข้าวไร่พันธุ์พื้นเมืองของจังหวัดชุมพร ตั้งแต่กระบวนการเริ่มต้นจนสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตและแปรรูปได้เลยนะคะ ฝึกปลูกผักสลัดและผักต่างๆ เพื่อเก็บผลผลิตและจัดจำหน่ายได้ เรียนรู้พืชเศรษฐกิจและพืชไร่และสามารถวางแผนการผลิตได้อย่างถูกต้อง ทำความรู้จักกับไม้ผลสำคัญ และสามารถวางแผนการผลิตได้อย่างถูกต้อง นำเทคโนโลยีต่างๆ มาใช้ในการจัดการดูแลรักษาให้ได้ผลผลิตที่ดีที่สุด รู้จักสมุนไพรไทยที่มีประโยชน์และนำไปใช้ได้อย่างถูกต้องเหมาะสม เรียนรู้กระบวนการขยายพันธุ์วิธีต่างๆ เพื่อผลิตไม้ในการจำหน่าย ในรายวิชาพื้นฐานต่างๆ เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์พืชต่างๆ สาเหตุของโรคพืชต่างๆ รวมไปถึงเรื่องดิน และวิทยาศาสตร์ประยุกต์ที่เข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้น รายละเอียดของวิชาต่างๆ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะน้องๆ ยังมีรายวิชาต่างๆ อีกมากมายให้น้องๆได้เรียนรู้กันนะคะ เมื่อได้รู้รายวิชาต่างๆไปแล้ว ต่อไปเรามาดูกันว่า ตึกปฏิบัติการต่างๆ กิจกรรมต่างๆ มีอะไรน่าสนใจกันบ้าง เรามีสถานที่ปฏิบัติงานทั้งตึกปฏิบัติการต่างๆ ที่มีอุปกรณ์วิทยาศาสตร์ที่ครบครัน และได้ลงมือปฏิบัติจริง ในสถานที่ต่างๆ รวมถึงได้ทำกิจกรรมต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกอย่างมากมาย ทั้งการทำเกษตร เพื่อหารายได้เสริม หรือแม้จะเป็นการศึกษาดูงานที่น่าสนใจมากๆ ได้ทั้งความรู้กินเที่ยว นอกจากนี้อาจารย์และพี่ๆยังคอย support น้องๆอย่างเต็มที่ มีโครงการแววนวัตกรที่เรียนปริญญาโทควบคู่กับปริญญาตรี เรียนจบปริญญาโทได้ในเวลารวดเร็ว มีงานต่างๆรองรับมากมาย ทั้งข้าราชการเอกชนหรือว่าธุรกิจส่วนตัว ซึ่งน้องๆสามารถเลือกได้ตามความถนัดของตนเอง ฝากสาขาของพี่ไว้ด้วยนะคะ พี่ๆรอน้องๆอยู่มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ